เอาละครับวันนี้เราจะมาลุย PVP กันนะคนดู มีไก่ๆอยากเดินเล่น PVP อะครับ เนี่ยมีติดน้ำแข็งด้วยหรือไม่กดใจตัวเองวะ เนี่ย โอ้ ไหนอะเนี่ย ใช่ปะ แต่ละคน ดูแต่ละคนเลย ได้เขาเก่งหรือเราหรือเราอ่อนเนี่ย ตัวเขาตึงหรือเรายังไม่ค่อยช่ำวะ ดูดิ เชี่ย นี่กูก็เห็นนะว่า damage มันขึ้นตรงนั้นใช่ปะเมื่อกี้เพราะมันอยู่ใช่ปะ damage เราเลยขึ้นตรงนั้น ด้วยกันนะเนี่ย <laughs> ให้เราตีเขาไม่เข้าเลยอ่ะ อย่า อย่า ไหน เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยเราจะได้ฆ่าไหมเนี่ย สองเก็บสอง โอ้ยโอ้ยกดเลย กดเลย เออโดนโอ้โหโดนปลดอาวุธไอ้โลก ไอ้โลกบ้า โดนปลดของ ได้นานเลยทีนี้ อืม เนี่ยมันแป๊บเดียวมันก็หลุดเลยไงวะคนดู น่างงว่ะทำไมมันอยู่ได้แป๊บเดียวนะ เตะคนหรือว่าไงมันดีดคนออกเงี้ยเหรอ คุยกับใครเนี่ยคนดูก็ไม่มี ชัดแรงจัง เกียร์มองเหรอเนี่ย นี่ถ้าอาชูล่าเหรอ ไอ้เหี้ย มันยังโดนปลดอาวุธอยู่ ไอ้เหี้ยนี่แหละที่ปลดอาวุธกู เออเออ กดสวนได้ดิ กดเออสวนไม่ได้นี่หว่า ยังดีอาวุธยังไม่เสร็จ ทนไว้บาเรียไม่ทันเลย ไอ้จ้าดไอ้จ้าด ไม่มีแต่ตึงๆว่ะ มันขึ้นมาอยู่บนนี้ยังไงวะอ๋อเข้าประตูนี่เหรอ สวนดิ แต่ว่าของกูยังต้องทำอีกเยอะเลย ถ้ากูยังโดนล่วงง่ายๆขนาดนี้นะ เอ้ยเบบี้ไหน ไอ้ในนี้มีด้วยเหรอเบบี้อ่ะ หรือเป็นแค่สัตว์เลี้ยง อืม ใน safety wall มันก็ มันคือ skill อะไรวะ เย็ดโค เอาดิคนดู ยิงแล้วกู <laughs> เด้งออกทะลุออกนอก เกมเลยไอ้ออกนอก map PVP เลย แต่พี่ก็ยิงแรงโพด ไปห้องนี้ดิ ถ้ามีตานอยู่ห้องนี้เราก็ ไม่ได้เล่นเหมือนเดิม มันขึ้นไปบนนี้ยังไง เข้าบ้านเหรอ อยู่นี่กันนี่เอง นี่แหละ นี่แต่ก็ไม่เท่าไหร่นะโดนสกิดเข้าอยู่ ไปบาเรียก่อนเลย เรามีสกิดไม่เข้าแล้ว ข้ามหนึ่งแล้ว มาดิหมูมาดิอุ้ย โดกว่ารองเท้า มันปลดหมดตัวแล้วมั้ง มันปลดหมดตัวเลย แต่อะไรก่อนได้ปะเนี่ยใส่ใส่ไปก่อน กวนจริงๆนะโลกใช่ป่ะโลกเขาจำไม่ผิด นี่ไงไฟบอลก็มีใช้นี่วะ